Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น รถยนต์ multi dynamic crossover ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน โดดเด่นขั้นสุดระดับ เอ็กซ์ แอล กับสีใหม่สไตล์ two-tone พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี และกระจังหน้าโครเมียม สัมผัสและทดลองขับได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ Dermadry เครื่องมือแพทย์ลดเหงื่อใช้ในบ้านที่มากกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้จริงพึงพอใจสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาเหงื่อออกมากกว่าปกติ โปรโมชั่นเปิดตัวส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ เดือน สนใจติดต่อ Line at dermadryth หรือที่ dermadrythailand dot com หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ พบกับอัปเดตใหม่ สาม คลาส สาม สไตล์ พร้อมฉลองเทศกาลสงกรานต์ FIFA Online สี่ หลบแดด กระแทกจอย คลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปีศาจแดงพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะครับ แล้วก็แทบจะบอกลา top four ในทางปฏิบัติไปได้เลย ผมได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหลังเกมเป็นรายการ Football Bloody Hell นะครับเมื่อวันเสาร์ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่างไรก็ตามใน ห้า ทีปีศาจแดงคลิปนี้ดูบอลกับแนทเองขอชื่นชมอีกครั้ง กับความเป็นมืออาชีพของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่แม้ว่าจะเพิ่งเสียลูกชายไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเขาก็มุ่งสมาธิอยู่ที่เกมครับลงมาล้วงบอลต่ำสร้างเกมรุกให้กับทีม แล้วก็ทำได้ หนึ่ง ประตูบวกกับอีก หนึ่ง ลูกที่ยิงเข้าแต่ว่าโดนจับล้ำหน้าครับในเกมที่นักเตะยูไนเต็ดส่วนใหญ่โดยเฉพาะเกมรับเนี่ยเล่นกันได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับและบรูโน่ เฟอร์นันเดสเองก็ยังมีสมาธิกับเกมไม่มากพอครับเกมนี้พี่โดคือแบบอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพนะครับและการเล่นเต็มที่เพื่อสโมสรอยู่เสมอครับแฟนๆส่วนมากยังคาดหวังให้โรนัลโดเนี่ยอยู่กับทีมต่อในฤดูกาลหน้านะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็อยู่ที่ตัวของคริสเตียโนโรนัลโดเองแหละครับที่ต้องตัดสินใจในเรื่องนี้ครับ ส่วนจังหวะปัญหาลูกที่เจดอนซานโชเลี้ยงบอลและเซดริกซัวเรสกองหลังอาร์เซนอลเนี่ยเซล้มไปแล้วนะครับแต่ว่าซานโชเลี้ยงบอลไปติดแขนจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับซัวเรสเจตนาใช้มือเพื่อขัดขวางการเล่นนะครับเพราะว่าตาเขาโฟกัสไปที่ลูกบอลจริงๆครับแต่ถามว่าทำไมไม่มีการดู วี อาร์ อันเนี้ยคลิปในรายการ Football Bloody Hell เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอาจจะอธิบายช็อตนี้ไม่ครบถ้วนพอนะครับซึ่งก็ต้องอธิบายกันต่อนะครับว่าถ้ามือของนักเตะที่ทำแฮนด์บอลอยู่ในลักษณะของการยันพื้นเนี่ยนั่นถือเป็นการพยายามทรงตัวในขณะที่ล้มไปแล้วนะครับฉะนั้นก็ไม่ใช่จังหวะแฮนด์บอลนะครับแต่ถามว่าเซดริกเจตนาไหมถ้าดูจากภาพและสายตาก็ชัดเจนนะครับว่าเขาเจตนาครับแต่มันมีช่องโหว่ของกติกาอยู่ที่ทำให้จังหวะนี้ยังไงก็ไม่ใช่จุดโทษนะครับแม้ว่าจะเป็นจังหวะที่ไม่เข้าทางยูไนเต็ดก็ตามแต่ว่าก็ต้องมาเล่าสู่กันฟังกับกฎกติกาตรงนี้แหละเนาะ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่มีการพูดถึงกันมากครับนั่นคือจังหวะที่ยูไนเต็ดได้จุดโทษในช่วงกลางครึ่งหลังนะครับแต่ว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสเนี่ยยิงเล่นทางชนเสาออกไปครับแฟนๆตั้งข้อสังเกตว่าทำไมจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดถึงไม่ได้ยิงครับเรื่องนี้ราฟ รังนิกก็เปิดเผยหลังเกมนะครับโดยโรนัลโดเนี่ยให้เหตุผลว่าเขาคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่สมควรสังหารจุดโทษในจังหวะนั้นซึ่งก็สามารถตีความได้หลายแง่มุมนะครับว่าจังหวะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเขาตั้งใจให้บรูโน่ยิงอยู่แล้วเพื่อให้บรูโน่เรียกความมั่นใจ แต่ว่าให้สัมภาษณ์แบบนั้นเพื่อปกป้องบรูโน่หรือว่าพี่โดเองอาจจะไม่พร้อมจริงๆเนื่องด้วยสภาพจิตใจที่เพิ่งเสียลูกไปนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่การตีความของแต่ละคนเลยนะครับอย่างไรก็ตามครับแฟนๆก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์บรูโน่ที่ออกบอลเสียหลายครั้งจับบอลพลาดนะครับแล้วก็น่าจะมีสมาธิกับเกมมากกว่านี้นะครับอันนี้คือแฟนๆบางส่วนที่อาจจะอยากวิจารณ์บรูโน่นะครับแต่ว่าแฟนบอลอีกกลุ่มหนึ่งก็ต้องการให้กำลังใจบรูโน่เช่นกันเพราะว่าบรูโน่อาจจะกำลังเสียความมั่นใจและการยิงลูกโทษเนี่ยใครก็พลาดกันได้ใช่ไหมล่ะครับดูบอลกับแนทเองนะครับก็อยากให้บรูโน่เรียกความมั่นใจแล้วก็มีสมาธิกับเกมครับกลับมาเป็นบรูโน่คนเดิมที่ทุกคนรอคอยนะฮะและขอเป็นกำลังใจให้พี่โดเช่นกันนะครับที่เราไม่รู้ว่าภายในใจของพี่โดเนี่ยเป็นยังไงบ้างหลังจากเสียลูกไปนะครับแต่วันนี้คริสเตียโน่ทำเพื่อทีมจริงๆครับขอบคุณมากๆที่ยังคงเป็นความหวังและเป็นที่พึ่งให้กับทีมเสมอครับโดยเฉพาะในช่วงเวลาแบบนี้ครับทิ้งท้ายด้วยข่าวซื้อขายนักเตะที่แวบเข้ามาหนึ่งข่าวในช่วงค่ำคืนวันเสาร์นะครับกับดีลที่เหมือนจะเป็นไปได้ยากแต่ก็ต้องเอามาวิเคราะห์กันนะครับนั่นคือดีลของเฟรงกี้เดยองครับกองกลางของบาร์เซโลนารายงานจากโอริโอโดเมเนชครับผู้สื่อข่าวทีสองจากเรดิโอคาตาลุญญานะครับสายข่าวระดับสูงของบาร์ซ่าก็ระบุว่าทีมเจ้าบุญทุ่มต้องการเงินในช่วงซัมเมอร์นี้และอาจจะพิจารณาขายเดยองให้กับยูไนเต็ดถ้าได้ค่าตัวอย่างต่ำห้าสิบแปดล้านปอนด์นะครับเดยองเองเนี่ยบทบาทของเขาเล่นได้หลากหลายนะครับทั้ง Deep Lying Playmaker หรือว่า Regista หรือว่าตัวปั้นเกมยืนต่ำจะเล่นกองกลางตัวรับก็ได้ครับ Midfield เบอร์แปดหรือ Box to Box ก็ได้เช่นกันหรือแม้กระทั่ง Center Back นะครับและแน่นอนว่าเอริก เทนฮากเนี่ยรู้วิธีใช้งานเขาตั้งแต่อยู่ที่ Ajax แล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับปัญหามีอยู่สามเรื่องเรื่องแรกคือชาบี้ เอร์นันเดสไม่น่าเต็มใจที่จะขายเดยองออกจากทีมครับสองคือค่าเหนื่อยของเดยองเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สองแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งก็ไม่น้อยเลยนะครับและสามคือยูไนเต็ดเนี่ยไม่น่าจะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าแฟนๆส่วนใหญ่ก็รู้ว่าเดยองเนี่ยคือกองกลางที่เก่งมากนะครับแต่ก็ไม่คาดหวังกับดีลนี้เท่าไหร่ครับอย่างไรก็ตามครับโดเมเนกคือผู้สื่อข่าวระดับสูงภาคสเปนคนหนึ่งเลยฉะนั้นจะไม่เชื่อข่าวนี้เลยก็ไม่ได้ครับและโลกฟุตบอลเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะยังไงก็รอตามข่าวกันต่อไปครับสำหรับการตามหามิดฟิลด์คนใหม่ของยูไนเต็ดและในเมื่อเดยองเนี่ยเป็นอดีตนักเตะที่เทนฮากเนี่ยผูกพันมากๆคนหนึ่งชื่อนี้ก็เลยไม่น่าจะถูกตัดออกไปได้สักทีเดียวครับแม้ว่าราคาจะค่อนข้างสูงก็ตามและเบื้องต้นเนี่ยชาบี้เองก็ต้องการจะเก็บเขาไว้นะครับถ้ายูไนเต็ดสนใจเดยองจริงๆแฟนๆอยากได้ไหมครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life Dermadry และ FIFA Online สี่